ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะ เมื่อนี้นะคะ เจ๊วานะคะ สิพาไปบ้านน้ำจันนะคะ เมื่อนี้นะไปเบิ้งเห็ดค่ะ เห็ดตัวนี้ให้โชคนะคะ บ้านน้ำจันบอกคะ ก็คือบ้านของคุณน้านี่แหละค่ะ ที่รู้จักกันกับเจ๊วานะคะ เป็นน้องสาวของยายราชนีวันเฮานี่แหละค่ะ ผู้เพิ่นปลดเกษียณไปเมื่อกี้นี้นะ นี่เกิดอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นถูกไปแล้วนะคะ 3 ตัว ซื้อได้ 3 ตัวมา2 งวดแล้ว บัดนี้เห็ดนี้มาออกอีกนะคะ เห็ดตัวนี้มาออกอีก อันมันข้ามไปเว้นงวดนึงเลยไหมคะ มันผัดเห็ดบ่ได้ออก เพิ่นก็เลยบ่ถืก บ้านนี้เห็ดนี่มาออกอีก เพิ่นก็เลยตีเลยให้เจ้าของเพิ่นตี เพิ่นมองเห็นเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ เพิ่นท่านผู้ชมเผื่อว่ามองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่บ้านน้ำจันเด้อค่ะพี่น้อง จะได้ก็น่าเท่าอันนี้
อันเห็ดเพิ่นก็เกิดแอบแคบนะคะ ถ่ายยากยากได้มนเข้าไปค่ะ อยู่ใต้ขา บ่กล้ายกมา
76 นะเฒ่า พี่ อยู่มองพี่ พี่นะอยู่นะ 5 5 แล้วก็ 6 5 2 6 เนาะ เลข 5 นี่ชัดมันบ่นะเฒ่า นี่ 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 เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เจ๊วาสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ตัวนี้น่ะเนาะนะเฒ่าเนาะ เป็น 86 ก็ได้ เป็น 56 อันนี้ 5
ชัดเนาะ ชัดเนาะ
เออ เนี่ยแหละอยากให้มาเบิ่งนำเดียวนะแม่ อันซุเพิ่นเบิ่งน่ะ ซุเพิ่นได้ตัวใด
ท่านผู้ชมคะ 86 กับ 56 ค่ะ เจ๊วาเป็นคนมองเห็นนะคะท่านผู้ชม
ก่อนมันออกจะไหนนะเฒ่า เอาบ่เอากันเนาะ
ออกอยู่นี่แล้ว
เฮ้ มันเป็นเลขเลยบ่ โอ้ยพี่น้อง
อยู่ใน
เห็ดอันนี้ก็ให้โชคให้ลาภเด้อค่ะ จักงวดแล้วนะเฒ่า
สามงวดนี่
โอ้ย สามงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ออกวันพระเนาะ แต่ว่าอันผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นมองเห็นเป็นตัวใดล่ะนะเฒ่า
เพิ่นอันงวดนี้มันเป็นจังซี่ แต่ว่าเพิ่นนับเอาดอกเห็ดเอา เห็ดมีหกดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกแล้วเฮาหามาใส่บ่ล่ะ
6 7 7 6
งวดนี้ตีมาแล้วเนาะ 6776 เนาะ โอ้ นี่พี่น้องมีตัวเลขพร้อมหมดเลย นี่เจ๊วาที่ซื้อให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีลาภก็เบิ่งเอาค่ะ เป็น 56 เป็นอีหยังก็เว้าไปค่ะ สามงวดเนี้ย งวดนี้เป็นงวดที่ 4 บ่นะเฒ่า อ๋อ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณน้าแกบอกว่าถูกมาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ มันก็คือออกมากระดอกกระดีแท้ ค่ะ ตัวนี้นะคะ บางคนก็มองเห็นเป็นเลข 5 นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเจ้วาชี้ให้ดูค่ะ 5 แต่ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ 75 ก็ได้นะคะ 5 ชัดมากเลยนะคะ 5 นี่ชัดมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น 7 75 57 ก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านคุณน้านะคะ ถูกมาแล้วค่ะ ถ้าถูกงวดนี้คุณน้านะมองเป็น 67 76 เพราะว่าเห็ดนี่ก็เป็นอยู่ 7 ดอก แต่ก่อน 6 บ่นะเฒ่า โอ้ บัดนี้มันเพิ่มเป็น 7 ก็เลยเป็น 7667 แม่นบ่ ค่อยไปหาตัวเลขอยู่ในนี่เนี่ยตา มันมองเห็นเป็นตัวเลขแล้วเห็นไหม โอ้ ตีเอาแล้วเนาะ 7667 แม่นบ่เดี๋ยวนี้ ส่องไปเห็นตัวเลขเลยค่ะ คุณน่ะ เลข 5 เลข 5 น่ะเธอเหลืออยู่นี่ ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเธอเขาตาดีกว่าเฮา พุ่นน่ะ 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 เห็ดหยังคือหันโซกกระดกกระเดก
ออกที่จุ่มนี่ล่ะประจำเลย งวดนี้พิเศษกว่าหมู่ เขาออก
งวดนี้บ่ โอ้
ออกพรรษาแล้วก็ออกมื้อวันพระพอดี เห็นเลข
เห็นค่ะ
7 ก็มีแม่นบ่
เห็น 5 เนี่ยชัดเจน แล้วก็ตัวอยู่ข้างๆ นี่พุ่นน่ะ จะเพิ่นสิมองเป็นเลขหยังตัวนี้ 5 นี่เนาะนะเฒ่า
ข้อยเหลียวเห็นเลข 6 เด้อ เจ้าเห็นบ่
เลข 6 เลข 6
นี่ นี่ ขอโทษเด้อ นี่ นี่ ข้อยเห็น 6 จะเห็น 6 บ่นั่น นั่น
เออ เออ 6 ที่บอก ใส่ ใส่ ที่บอก เลข 6 น่ะ
นี่ข้อยเห็นนี่ โทษเด้อ
เออ เออ เห็นบ่ เอ๊ะ ว่ากับ 6 นี่นะ 6 เนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ตีเป็น 6 ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหยัง เป็น 7 บ่ 67 76 เนาะนะเฒ่าเนาะ โอ้ย แต่
เป๊ะแล้ว
เออ เป๊ะ เออ แม่นอีหลี งวดที่เท่าไหร่แล้วถ้าถูกมางวดนี้นะ
งวดที่ 3
งวดที่ 3 บ่ งวดแรกถูกไปเท่าไหร่
งวดแล้วก็ได้นิดหน่อย งวดแรกเลขสามตัวเด้
ป๊าด
งวดแรกน่ะบ่พากันเชื่อ
บ่
เออ แต่ก็โชคไผโชคมันล่ะวะ
เนาะ แม่นแม่น
ค่ะ นิดหน่อยของน้าเฒ่าน่ะคือ 2-3 แสนนะคะท่านผู้ชม
เจ๊ว่าก็มีโอกาสเด้อค่ะ มาแต่พู้นได้เดี๋ยวนี้ขอนแก่น เลยมาอันว่ามันแม่นเฮือนเจ้าอยู่บ่แถวนี้ มาทางโพนทองไหม เลยเขาว่าไปรถไปบ้านบ่อ ก็เลยมาเฮือนเจ้า เอาเด้อค่ะพี่น้อง เขาจะให้โชคให้ลาภ 7667 เจ๊ว่ามองเป็นอัน 7 หยังก่อนนะเฒ่า เลข 5 หยังก่อนนะเฒ่า ย่านแต่ออกล่างเนาะนะเฒ่า 5 นี่คือเหลืออยู่ เจ้าเห็นอยู่บ่ 5 56 ก็ได้
มันเลขสามตัวบ่
เนาะ
7 ตัวเนาะ
อันถืกอยู่นี่น่ะ เฮ้ อันยายนั่นไปไสเดี๋ยวนี้ผู้เพิ่นนั่น
เฮ็ดทุ่ง เฮ็ดทุ่ง แล้วเฮ็ด
บ่ อ๋อ มาเว้าให้ฟังแหน่ป้า ถืกงวดแรกนั่น เพิ่นตีจังได๋ เพิ่นจังสิได้อัน 67 น่ะ
ตามเบิ่งเอานะ
บ่ เพิ่นก็มาตีเอาจังซี่บ่ป้า
เขานับดอก
ฮะ
เขานับดอก
บ้านนี้มาเพิ่มอีกดอกนึงแล้วเป็น 7 ก็เลยตีเป็น 6776 แม่นบ่
เห็ดหก เห็ดมีเจ็ดดอก เขาตีเลข 7 นะ
โอ้
อันก็ออกหกดอกก็เห็ดแต่เจ็ด เขาก็ตีจังซี่เป็น 6
อ๋อ 67 เออ
มันมีเลข 7 อยู่แม่นบ่ว่าหั่น
ให้เลข 7 ก็เห็นว่ะ เลข 5 แฮงชัดเนาะ แล้วก็เลข 6
เออ เอาอย่างนี้
576 เพราะว่าออกอยู่นี่น่ะมีแต่ออกสามตัวแม่นบ่ เออ ขอโทษ ไม่ไผก็ถืก อันผู้ถืกนะ ซุเจ้าถืกนะเขาอยู่บ่ว่ายาน มีแต่เขาบ่มาถืก สะออน
ก็ออกเลย
ฮะ อ๋อ ป้าน่ะมาทำบุญนะก็ออกเนาะ
งวดที่ 3 นี่งวดที่ 3 เราออก
อันนี้นะ เห็ดนี้นะ โอ้ บ่
แต่ว่าขึ้นยามใดเลขมันออก
สิมีโชคตลอดบ่ป้า
ออก ออกก็หมายถึง งวดก่อนน่ะมันเฮาตามเนาะ งวดนี้บ่เข้า เข้างวดหน้าจังซี่นะ
โอ้ มันสิ
นับไปอีกเคลื่อนหนึ่ง มันเป็นเลยเว้าให้ฟังตรงๆ
เออ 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 บ่ป้า โอ้ คันมันออกนะมีโชคเนาะ
78 นี่เด้ งวดก่อนดอก แปดดอก เห็ดเขาบ่ได้ตีเป็นห้านี่ เขาตี 7 9 แม่น
โอ้ กะมื้ออื่นนี่ดิ มื้อกับวันที่ 15 เนาะ ก็ยังมีโอกาสอยู่หว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ 14
14 ค่ะมัน เอามื้ออื่นมันสิออกมาอีกอยู่บ่เห็ด
บ่แล้ว มันก็เบิดแล้ว มันก็ยุบเลย
บ่ แค่นี้ แค่นี้เลย
โอ้
ออกแค่นี้อยู่เลย
โอ้ บ่ป้า เฮ้ย ผมว่างาม
เขามาเบิ่ง
เบิ่งแน่ป้า
ยายเฒ่ามันถ่ายไว้
ป้าจะเบิ่งกับหนู มันเป็นเลขตัวใดบ่ชัดแท้เด้ นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ น้าเฒ่าก็เห็นฮอดเลขพุ้นน่ะ น้าเฒ่า ป้าเห็นตัวใด เอาเว้า
เขาเห็น 7 ตัวเดียวแล้วเขาเบิ่งผู้เดียว ตัวเห็นบ่
เอา 6 นั่นสิ ให้เบิ่งแน่ 6 น่ะ ป้าน้าเฒ่า โอ้ย กับ 5 น่ะ
มันซื้อตา 7 โลดเดียว
สี เอาเจ้าสี
อยู่ไส เห็นอยู่ไส นี่เลขเขาเห็น
เอาสี
เห็นดอกน้อยกว่าหมู่
นี่ก็เห็นอยู่นี่
ไส
นี่ 6 นี่ 6 เห็นบ่ นี่ 6 นี่ 6
เอา 5 น่ะสีเพิ่นเบิ่งใน 5
บ่ ข้อยบ่เห็น ข้อยเห็น 7 ตัวเดียว
นี่ตรงนั้นบ่เห็น
นี่เลข 7 อยู่ดอกนี่ เออ ข้อยเบิ่งนี่ นี่ ใส่ ดอกน้อยกว่าหมู่ นี่ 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 อยู่สุดพุ้น
อันนี้บ่ เลข 7 บ่
เออ นี่แม่ นี่แม่ นี่ เอามันใหม่ดีก็ไปนี่
นี่หนูเห็นเป็นเลข 5 อันนี้
นั่นบ่ ตาเขาเป็น 7
นั่นแหละก็แล้วแต่เด้
จังได๋เขาก็เห็นเป็น 7 ก็ยังเห็นแต่เลข 7 ตาตัวเดียว
เอามา เอามา มาฟังนี้บัดนี้ มาฟังนี้บัด น้าเฒ่า น้าเฒ่า
จะมาเห็นบ่
น้าเฒ่านั่น น้าเฒ่าไปชี้อยู่พุ้น ไปชี้อยู่อันนั้น อยู่อันนั้น
เออ
จะฟ้าว จะฟ้าว
เอาไปเขานี่แม่มาเบิ่งตั้งนี่แม่
เอาน้าเฒ่าเจ้าเอาอัน เอามือชี้เด้อ เดี๋ยวจะฟ้าวป้า
นี่ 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 หก นี่ นี่ เฮาเห็นหก นี่เจ็ด จะเห็นบ่
นั่น
หก เจ็ด จะเห็นอยู่ไสเอา
เอาสีบาดนี้
นี่หก
เอาฟังบาดนี้ หนูเด้อบาดนี้ป้า
นี่ไส
อันนี้สาม อันนี้ห้า อันนี้ เอาน้าเฒ่าเบิ่งกันหนู
ข่อยเห็นเจ็ดตัวเดียว ข่อยเห็นดอกเห็ดข่อยซี้แม่
เอาป้า ป้า ป้าน่ะเป็นซี้อยู่ไหม อยู่เห็ดพุ้น เอา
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 นี่ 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 นี่เลขเจ็ด มึงเอาบอกเนี่ย เอา กล้องมึงไม่เห็น
เอา เอาป้า
นี่เลขเจ็ดไม่เห็นบ่นี่
โอ้
เจ็ดตัวเดียวมองกล้อง
บอก มันเคยออกสามตัว มันก็สิบ่เอาสามตัวอยู่บ่
ตัวหาตัวใส่เอา
โอ้
ข่อยเห็นเจ็ดตัวเดียว
แล้วเขาเห็นอย่างไร
เห็นหกเจ็ด
ตามไปตามมัน มึงเอาเฮ็ดโชคเฮ็ดลาภ
77 บ่นะเฒ่า
โอ้ย จักแล้ว แล้วแต่ที่
เต้นสิตีเนาะ เอา คันดวงไผดวงมันเด้อค่ะพี่น้อง คันออกจังซี่นี่ถูกทุกงวดหมดนะเฒ่า สามตัวเนาะ สั่นแต่ก็ให้สามตัวเนาะ สิตกก่อนยังมาจุดธูปจุด
ข่อยจุดแล้ว
บอก
ข่อยจุดรับขันห้าขันแปดรับเรียบร้อยแล้ว เป๊ะทุกเทื่อ ข่อยบ่จุด ข่อยบ่รับเอาจักเทื่อ นี่งวดนี้ออก เพิ่นออก พอแต่วันพระเพิ่นออกมา ข่อยจับเอามือแรกเลย ขันห้าขันแปดรับเอาเลย
ค่ะ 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 เอา สั่นให้โชคให้ลาภนะคะท่านผู้ชมเด้อ เจ้าเบะมาเจ้าโอ้จังได๋
ฟังข่าวว่า
โอ้ บ่นะเฒ่า ว่าจะได๋ ว่าให้ฟังเนี่ย เอาแต่คำเว้าก็ได้ดอก
มันพามันออกไปแล้ว 59 ออกไปแล้ว เพิ่นให้คักๆ มันปึก เพิ่นบอกว่าเบิ่ง พ.ศ. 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 มัน 2559 บัดมื้อเลขสิออกสิมาซื้อ เขาว่าเลขดังว่าซั่น
โอ้ ก็แม่นแหละ ไผก็บ่ได้ได้ของราคา เออ เสียความรู้สึก
แม่น มันเพิ่นให้แต่ตรงๆ เขาถือกันหมดที่หมดแดน
บ่
นั่นล่ะ นี่แหละ
ซื้อนำน้าเฒ่าแล้วกันน้าเฒ่า เพราะว่าน้าเฒ่าว่าคันออกยามใดนั่นสิได้สามตัวทุกครั้ง ถืกไปแล้วสองตัว อันใหญ่นั้นเรา
ออกงวดที่สาม
แล้วเฮ็ดทุ่งอยู่นี่
บอกจะให้เรามาตีเดี๋ยวนี้
แล้วเฮ็ดทุ่งแล้ว
บอก โอ้
เราเฮ็ดทุ่งงานของเรา
เออ เออ เออ
บ่เห็นงวดก่อนมันก็เลขตัวใหญ่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเห็นเจ็ดตัวเดียวมองกล้อง จักมันตัวสิตีจังได๋
น้าเฒ่าเห็นสองกันไปเห็นห้ากัน
เออ นั่นแหละ เขาเห็นเจ็ดตัวเดียว เขามาเบิ่งแต่เขาผู้เดียว
ไม่อย่างคนน้าเฒ่าของจะ 65 ค่อยผัด 556 765 ไปจังซั่นเด้เนาะน้าเฒ่าเนาะ น้าเฒ่า บ้านเลขที่เจ้าเท่าใด 55 บอก เฮ้ อัน 4455 เขาก็ซื้อหลายแท้เด้อตู่ เขาว่าเลขหาบ
บ่
ไม่รู้จะออกล่างหรือออกบน เออ เลขหาบนะ
หาบ
ค่ะ
เลขเฮ็ดข่อยนี่ละ เอาเลยอีหล่าไปเสี่ยงเบิ่งเจ็ดตัวเดียว
เห็นเจ็ดตัวเดียวจะเอาหยังใส่
เอา
77 โมเมนต์ เห็ดอันนี้ก็เจ็ดได้ป่ะ เบิ่งนี่ เจ็ดดอก เห็ดอันนี้
แต่ตาเฮานะเห็นตัวเดียว
คือจังได้โชคได้ลาภแท้
โชคใหญ่ๆ
ออกยามใดแล้วถืกทุกครั้ง
สิได้อัน
ก็ต้องเอาตามเจ้าของเฮือนได้ว่าเจ้าของเฮือนถืกตัวใดเนาะ เฮาก็จะเอาตามน้าเฒ่า เฮาจ๊ะๆ น้าเฒ่า
เอาเลย
ไม่อยากกับป้า
มัน 14 แต่มัน 15 ก็คูณอีหลีเนี่ย แต่เหลือเชื่ออยู่
อันนี้นะ โอ้ อันนี้นะบ่ป้าผู้
บ่ นี่ล่ะเหง้าเห็ดนี่
กะจังว่านี่แล้ว ออกก็มาออกแอบๆ เนาะ โอ้ย งวดที่
งวดก่อนมันออกก่อนโดนโพด มันเลยลืมกัน
เออ
มันออก อันนี้เลยออกลา แบบเลขสิออกแล้วยังบ่ทันเหี่ยวเห็นไหม งวดก่อนนี่
โอ้ย ให้ถืกเด้อ
นี่เลขงวดที่ 3
งวดที่ 3
หาก่อนลืมหมด มันเลขสิออก ลืมเล่า พากันเบิ่งซื่อ
จ้า
ๆ แล้วก็เดียวบ่ จ้า บอกกันเลย กำลังมือกินข้าว
<laughs> โอ้ เอาให้โชคให้ลาภป้าทอง
ค่ะ เจ้าของบ้านสองคนก็คือป้าอนาเทากับป้าทูนนะคะ เพิ่นน่ะถูกเยอะๆ ค่ะ เพิ่นเป็นคนทำบุญนะคะ
มาจากขอนแก่นค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็เป็นเลขนะคะ อยู่บ้านอันคุณป้านะคะ อยู่อันอำเภอกมลาไสยเด้อค่ะเด้อ เจ๊วาก็ได้มาถ่ายมาส่องให้เบิ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามเจ๊วานะคะ เอามาฝากนะ เจ๊วามาจากขอนแก่นนะคะ ได้ยินข่าวว่าคุณน้าเฒ่าน่ะเนาะ เพิ่นไปบอกว่ามีเห็ดนะให้โชคให้ลาภมาแล้วสองเทื่อ ถ้าถูกครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ 3 นะคะ เลข 3 ตัวซ้ำนะคะ ถ้ามันออกยามใดเห็ดนี่ก็จะให้โชคทุกครั้ง เจ๊วาก็มาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตามที่เบิ่งหั่นล่ะค่ะ เพื่อว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อเราจะได้มีโชคมีลาภนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครั้งนึงเด้อค่ะ เพื่อว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดนะคะ เราจะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ ท่านผู้ชม น้าเฒ่าเนาะ น้าเฒ่าเรายังมองเห็นเป็นตัวเลขเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อยากได้ตัวใดก็ได้ ถืกมาแล้วสองงวด คันได้งวดนี้จะบัดอีหยังก็ 67 เนาะน้าเฒ่า เลขสามตัวก็ 767 ซื้อเอาค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีเงิน
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ มีน้อยก็ซื้อน้อยนะคะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊วาละเด้อค่ะ เห็ดอันนี้ก็มีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านคุณน้าเพิ่นนี่แหละค่ะ เพิ่นขายหั่นขายนี่เด้อค่ะ คันผู้ใดอันอยากมาเบิ่งก็ได้นะคะ เพื่อเฮาสิได้เป็นโชคเป็นลาภ เพิ่นก็บ่ได้หวงเด้อค่ะ ขนาดถืกมาสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เด้อค่ะ ท่านพี่น้อง คันเฮาจะได้ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เฮาก็ได้ตัวโชคลาภมาแล้วนะคะ เจ๊วาก็สิกลับเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ มื้อนี้เจ๊วาก็มากับเจ๊พรนะคะ เจ๊พรน่ะไม่ได้ลงไปนะคะ มีแต่เจ๊วาคนเดียวนะคะ นี่จะได้โชคได้ลาภคนเดียวนะคะ อันนี้เจ๊วาก็มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊วาหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊วาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊วา channel นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ